เคยสงสัยไหมว่าทำไมท้องทะเลถึงมีสีคราม เล่ากันว่า นานมาแล้ว มีนางฟ้าตนหนึ่ง หลงไหลในความงามของโลกมนุษย์ นางมักจะแอบลงมาเก็บดอกไม้ริมหาดทราย วันหนึ่ง นางทำสร้อยคริสตัลที่เก็บน้ำตาแห่งความสุขหล่นหายไปในทะเล น้ำตาเหล่านั้นกระจายตัวผสมกับแสงอาทิตย์ กลายเป็นสีครามที่สวยงามที่เราเห็นทุกวันนี้ แต่นั่นเป็นเพียงตำนาน ที่จริงแล้ว สีครามของทะเลเกิดจากแสงที่ส่องลงมากระทบกับอนุภาคเล็กๆในน้ำทำให้แสงสีฟ้าสะท้อนกลับมายังสายตาเรา รู้ไหมว่ายังมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ แล้วคุณล่ะ เคยสังเกตอะไรแปลกๆในธรรมชาติบ้างไหม ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ